หมู
เนื้อวัวมีบ่
เนื้อวัวบ่มีครับ
เนื้อวัวบ่มีครับ น้ำตกเด้อ ครับ
อันนี้เบิดแล้วเนาะ
ทายเพิ่นได้อยู่บ่ยาย
เบิดแล้วเออเดี๋ยวอีแม่จะไปใส่น้ำ
ทายเพิ่นได้อยู่บ่
ทีแรก
ได้ครับ ผู้ใส่หมวกเขาทายได้บ่น่ะผู้นั้นผู้ถือโทรศัพท์น่ะ
เนี่ยข่อยกระทายเจ้าเจ้ากระทายข่อยก็ได้ว่าเป็นหยังเออ
ทายเลยอ่ะ
ได้ได้ได้ทายได้ เออทายเลยค่ะทายเลย
เส้นน้อยให้ย่าพาหน่อยนะคะ
โปรโมทร้านหน่อยน้ำแน่โปรโมทร้านน้ำแน่
โปรโมทร้าน
ป้าออนค่ะป้าออน
ไม่ได้กินดอกบัวดี
แม่นค่ะ เที่ยงพักเที่ยงพักเที่ยง
อันนี้ อันนี้สาวๆป้าออนเหรอคะ
อ๋ออันนี้ลูกหลานนี่แหละเขามากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ชวนมากิน
ค่ะเขาเพิ่งมากินเนี่ยได้คนละถ้วยแล้วเนี่ยกำลังกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตกใจนะคะตกใจ
เดี๋ยวก่อนถามมอเตอร์ไซค์เมื่อก่อนเด้อ
อ่ะหนู
หนูนั่งก่อนนะ
กินได้เลยลูกกินได้เลยลูกหาหาช้อนหาบ่วงกินได้เลยลูกเออ กินได้ลูกกินเลยนี่นะคะก๋วยเตี๋ยว
ขอถ่ายก๋วยเตี๋ยวหน่อยได้ลูกอ่าก๋วยเตี๋ยวอะไรมันจะน่ากินขนาดนี้
หอมหอมแซ่บแซ่บนี่
ของผมเส้นเล็กน้ำเยอะๆ
หนูก็เส้นเล็กน้ำไหล
พากันพากันมากินก๋วยเตี๋ยวมันบ่ลุง
พามาเลี้ยงครับ
โอ้ยคือดีแท้เนาะเนาะบัดนี้พอดีเลยบัดนี้
กำนันกำนันไม่รู้กำนันที่ไหนมา
บ่ทัน
กำกำนันกกกอกมาครับ
อ๋อ
ครับ
พอดีเลยว่าข่าวเที่ยงพอดีเลยเนาะ
จะย้ายมาใช้ใช้สิทธิ์เป็นกำนันที่
อ้าว
ที่บางเยี่ยมครับ
อ้าวยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
งานได้หนึ่งคะแนนแล้ว
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
พี่จิมมี่เป็นผู้เป็นกำนัน
ย่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
ให้หนูเป็นผู้ช่วยได้ไหม
ป้าป้าสาชวนมาเสียเงิน
เอาคือวางสั้น
ทีแรกบอกว่า
ส่วนมาอิ่มทอง
ไม่
ผมว่า
ลุง
ป้าออนที่แรกบอกว่า
อยู่
ว่า
ผมเมื่อคืนผมฝันว่าผมจะได้เสียเงินแม่
ไอ้ซื้อกินใครกินมันนะพี่จิมมี่บอก
อ๋ออ๋อ
ในหลี
พอมาถึงนี่อุ้ยหน้าใหญ่
โอ้โหโอ้
เออ
พอดีเลยลุง
พี่จิมมี่หน้าใหญ่เลย
ลุงหนูก็ยังไม่ได้สั่งเลยนะเนี่ย
เอาแปลว่าจ่ายใครจ่ายเรานะครับ
เอา
<laughs>
ก็ทำให้ป้าออนด้วยก็เลยก็แล้วกันเนาะพี่จิมมี่เนาะ
น่าเห็นไหม
มีมีเฉาก๊วยด้วย
ไหนๆก็เลี้ยงแล้วก็ขอสักชามนะลุงนะ
ใช่ค่ะใช่
พอเยอะ
คนน่ะ
เอาแบบพิเศษพิเศษเลยเนาะ
<laughs> ได้ยินไหมลุงจิ้ม
พี่
ครับ
พี่ร้อง
ไหนๆก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็สักชามนะคะลุงนะ
ให้พี่จิมยืมอีกได้ไหม เต็มที่
เดี๋ยวจะหามาให้
อ่าป้าออนต้องบอกว่าเลี้ยงน้องนุ่งหน่อย
ค่ะค่ะ
ต้องพูดก่อน
อ๋อลุงเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งหน่อยนะคะลุง
น้องนุ่งไม่เลี้ยงถ้าน้องไม่นุ่งเลี้ยง
น้องไม่นุ่งนี่พี่จะเลี้ยงเลย
ไปแล้วถ้างั้นก็ไปไปไม่นุ่งที่สระน้ำไป
ตอนนี้แม่ค้ากำลังกระวนกระวายแล้วมาแบบเยอะแบบนี้
<laughs> อืม
ร้านแทบแตก
อืม
ยังไม่ลืมตำแหน่งกำนันกกอก
แมนแมน ต้องได้ไปปลุกอันลุงบนน่ะมาซอยบนน่ะลุงกาบนน่ะอบตเด้อนั่นน่ะอบต
อยาก ผมอยากกินไอ้นี่นะเฉาก๊วยเนี่ย
อบตบอก
เด้อลุงกาก็ได้เอออ้ายข่อยเด้อน่ะเออนั่นแหล้ว
โอ้สวัสดีค่ะ
นั่นน่ะอบต
สวัสดีค่ะ
นั่นน่ะนะเออ อ้ายนั่นน่ะก็ได้พี่ชายพี่ชายเออ
โอ้ให้พวกหนูอยู่น้ำในเด้อค่ะเด้อ
มันเป็นอบตบ่
แม่นค่ะนี่แล้วนี่แล้ว
โอ้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ฝากเนื้อฝากตัวได้เด้อค่ะเด้
ฝากมันเลยเนี่ยเอ้ย
อ อยากมาอยู่วังเยี่ยมแหม
ไม่ได้ไม่แค่แค่ฝากเนื้อฝากตัวฝาก
ใหม่ๆล่าสุดเนี่ยที่เขาเลือกล่าสุดนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ฝากท้องด้วยครับ ใครนั่งหัวโต๊ะเสียเงิน
อืม
ฮึบ ปะออนนั่งหัวโต๊ะมาที่นี่
เฮ้อ
โอ้คนไปนั่งข้างนั้นแล้ว
มา
เอาเลยค่ะ ตามสบายเด้อค่ะเด้อเลือกเอาเลยมองไผมองมัน เราเรานั่งแล้วเราสบายใจก็เลือกเอาเลยค่ะ
มีร้านเดียวใน
เลือกเอาเลย
ในวังเยี่ยมบ่
ค่ะ
โอ้ย
ร้านร้านลุงลุงใหญ่นี่ก็ได้เพิ่นเป็นอบตนี่นี่
ส่วนหนู
ยัง
ผู้ช่วย
ร้าน
ช่วยกกอก ต่อไปเราจะเป็นกำนันวังเยี่ยม
อ้าวยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับทุกคนเด้อว่ากันสร้างเอาเด้ออยากกินเส้นหยังก็ได้
นี่อยากกินอันสีดำ
โอ้สั่งเลยครับวันนี้สั่งเลยครับสั่งเลยครับ
มีน้ำแข็งใสก็มีเด้อถ้วยละสิบบาทน้ำแข็งใสก็ได้
เลย
เออ
เดี๋ยวให้ยืมอีกแล้วมาจ่าย
ตัง ตังไม่พอคิดกับป้าออนนะครับ
วายใส่ละกระเป๋าเงินอยู่ใส่ละโอ้โทษ
เดี๋ยว
ให้ลุงจิมยืมป้าออนจ่ายไง
เอาได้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 
สวัสดีค่ะ
จัดไปอย่าให้เสียลุง เป็นผู้ใหญ่จัดไปอย่าให้เสีย
กำนันป้าออน
ค่ะ ระดับกำนันแล้วนะคะ ระดับระดับกำนันแล้ว
ป้าออนพูดพูดไม่เพราะเลย
เอา
กำนัน
คุณน่ะ
ย่าพาใส่หมักกะแลงแล้ว
เออ ใส่หมากกะแรงแล้วละฮ้อน
คลิปนี้จะติดเหลืองแล้วครับ
บ่ติดดอก
ติด
เออ
ของพี่น่า
มันห่อนเนาะ
มันฮ้อนมันเอา
มีพริกจีบ่เนี่ย
มี
มีผักบ่
มีมีบัว
เออพ่อค้าน่าจะเอาเนื้อมาขายด้วยเนาะเนื้อวัวเนาะ หรือเขาไม่ใช่สูตรเขาบอก
เราขายมาได้เดี๋ยวเรากินหลาย
อ๋อ
ลุงลุงชอบเหรอ เดี๋ยวหนูจะเปิดร้านขายเลยถ้าลุงมาอยู่จริงๆอะนะ ถ้าลุงพลป้าแตนมาอยู่จริงๆเดี๋ยวหนูจะเปิดร้านขายเลย เออ
ป้าออนนี่ต้องขาย
จะมาจริง ๆ หรือเปล่าเดี๋ยวหนูจะเปิดร้านเลยเนี่ยหนูพูดจริงนะเนี่ย
เจไม่ไปซื้อที่อื่นเลยนะ
ค่ะ
เหมือนหนูขายน้ำน่ะ
ค่ะ
ไปซื้อที่อื่นเลย
ค่ะ เดี๋ยวปอนจะเปิดเลยนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าลุงพลจะย้ายมาจริง ๆนะคะ จะเปิดร้านเลยนะคะ
ร้านที่เลยมันก็
ค่ะ
ครับ
อย่าพานะแม่
ใส่น้องมาเอาเรื่องเลยครับ
อย่าพาเส้นเล็กของ
อ้าว
เส้นเล็ก
อบตเอามาวางไว้แล้วก็บอกว่าของใครก็เลือกเอาเลย ขอน้ำอีกได้ไหมครับนะครับ
ข้อน้ำอีกแน่ว่าสันมา
น้ำตกข้าน้ำตกเลย
ฝนตกน้ำหน่อย
แล้วแล้วเป็นคนมักน้ำหลายได้ลุงจิ๋มแล้วมักสูตรน้ำตัว เออ แล้วแล้วมักกินน้ำแล้วบ่มักกินเนื้อ
ให้ย่ากินก่อนนะผมกินทีหลังก็ได้ ผมผมกินทีหลังผมถึงจะไม่ได้จ่าย
ของข่อยบ่ได้เอาเด้อ
อ้าวมาน้ำมูยาจ้ะ
เส้นเล็กจ้าเส้นเล็ก
กินข้าวกับน้องโอมมาแล้วไง เสียใจแย่ก็ชวนลุงกินมาเลาะเฉย
อ่อนผมมาเสียตังค์
ๆหรือว่าจะอาบน้ำเท่าไหร่บอกว่า
เส้นเส้นมีเหลืองของข่อย
เออภาษาไป
ใช่ครับน้ำ
ก็ได้
บ่ได้ได้ได้แท็กซี่แล้วย่า
เป็นยังดอกเบ๊
เอาเอาน้ำให้เบ๊
เอาอยู่ยาย
จ้าเอาน้ำให้เบ๊
ขาดถ้วยหนึงนะครับ ผมยังท่านใดแล้วอันนี้ผมยกให้ยา
เส้นเล็กบ่ครับ
ครับเส้นเล็กแบบนี้แหละ
ใส่อันใด
เส้นเล็ก
ของผมมันต้องลวกนั่นเด้อแบบจุ่มปั๊บแล้วขึ้นโลด
โอ้ยจะแม่นเนาะบ่บ่ย่านยืงเส้นบ่เส้นบ่สุก
เห็นบ่สุกอ่ะผมเป็นอย่างดอกมือแรกก็กินแล้วกัน
แล้วจากกำนันกกอกเป็นกำนันวังเยี่ยม
โอเคครับ
ลุงวันวันไหนจะอืมตอนไหนจะกลับมากันน่ะน่ะ
ไม่ได้กลับแล้วครับไม่ได้กลับ
เอ้า
ย้ายสมโนครัว
คือเบ้าเป็นตาดีใจแท้อีหลีบ่
ที่เฮ็ดบ้านเลขที่เลยไหมป้า
เอาโอ้ยเบ้าให้ป้าดีใจหลายสุขูสุคนเลย
บ้านเลขที่ภาษาอะไรนะแปดสิบเก้าใช่ไหม
มาเลยย่าบอก
หนึ่งแปดเก้าของภาษาก็
ทับหนึ่ง
ทับหนึ่งของลุงพลทับสองของหนูก็ทับสามทับสี่ทับห้าทับหก
โอ้อ้าวตามอันดับเลยบ่จ้าโอเคเลย จัดไปเลยค่ะตะจัดไปอย่าให้เสียค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย
อยู่น้ำในเด้อ
จ้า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 
พี่พ่ออบตให้ผมอยู่น้ำในเด้อ
ได้ครับได้
อีพ่อบอกว่าสูมาสูกับสิมาโอน
ตลาดเตียวนี่ล่ะเนี่ย
โอน
ปลาเผาก็มีได้มันมีแต่ก๋วยเตี๋ยวได้ยำก็มี
ย
ยำทะเล
ทะเลก็มี
ถ้าเกิดสั่งของหนูจะเอาน้ำใสเด้อหนูเอาน้ำใส
ำมือแรงก่อนห่อนมือแรงก่อน
คนนะ
เอามือแรงไม่ได้กลับ
เอาไปกินกกอก
เส้นเส้นย่างจ้าน้ำใส
มีขาว
หนูเอาเส้นเล็กเด้อ
เอาหมูเด้อ
เส้นเล็กน้ำน้ำโต
ตัวนี้มีขาวน้ำใส
เล็กน้ำใสบ่ครับ
มีขาวน้ำใส
มีขาวน้ำใสเล็กน้ำตก
ให้จักถ้วยกันแล้ว
ย่าแซ่บเราไป
คบกันหรือยัง
สามยังสาม
ไปทุกอย่างเลยย่าจังแซ่บ
สามเทือเลยยังบ่ทันแซ่บอยู่
นั่น
ย่าย่า
บ่
ผมนี่กินแซ่บตลอดแหละผมเลย
อ่า
เข้ากินข้าวไม่ได้
อ่า
มันร้อน
ผ่านร้านนี่ผ่านเลย ผมบอกเลยว่าผ่านแค่เห็นน้ำส้มนี่ผ่านแล้วนี่
นั่น
บอกแล้วบ่เชื่อ
นี่แล้วก็น้ำปลานี่ก็ของแท้นี่ผ่านแล้ว
เอา
พามาพิสูจน์
เหลือเดี๋ยว
ถ้าบ่ของแท้นั่นบ่แม่นบ้านวังเยี่ยมได้หว่าลุงอ้อ
อ้าวน้ำตาลไม่มี
นั่นเด้น้ำตาลนั่นเด้นั่นเด้น้ำตาลนั่นน่ะนั่นน่ะ
น้ำตาลก็ผ่านน้ำตาลทรายแดง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ไม่ผ่านมันเสียไตนี่มี